สวัสดีครับ BallHub ช่วงข่าวมาละฮับจะพาทุกท่านมาอัปเดตข่าวเด่นประจำวันกันครับ เริ่มกันที่ผลฟุตบอลที่น่าสนใจในค่ำคืนที่ผ่านมาครับผลฟุตบอลโคปา เดลเรย์รอบ 8 ทีมสุดท้ายที่สนามซานมาเมส เจ้าถิ่นแอตเลติกบิลเบาครับเปิดบ้านเอาชนะราชันชุดขาวเรอัลมาดริดไปได้1-0 จากประตูชัยของอเล็กเบเรนเก้ในนาทีที่ 89 ส่งผลให้แอตเลติกบิลเบาผ่านเข้าสู่รอบรองชนะเลิศเป็นทีมสุดท้ายต่อจากราโยบาเยกาโน บาเลนเซีย และเรอัลเบติส และลุ้นเข้าชิงชนะเลิศเป็นปีที่ 3 ติดต่อกัน ขณะที่ผลฟุตบอลแอฟริกาคัพออฟเนชั่นรอบรองชนะเลิศครับคู่ระหว่างเจ้าภาพแคเมรูนกับทีมชาติอียิปต์ผลปรากฏว่าเป็นฝั่งทีมมัมมี่เป็นฝ่ายเอาชนะด้วยการยิงจุดโทษ 3-1 หลังจากที่ทั้งคู่เสมอกันในช่วงต่อเวลาพิเศษ 120 นาที 0-0 ทำให้ทีมชาติอียิปต์ผ่านเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศโดยจะเข้าไปพบกับทีมชาติเซเนกัลในวันอาทิตย์ที่ 6 กุมภาพันธ์นี้ครับ ไปต่อกันที่ฝรั่งเศสกันบ้างครับสื่อหลายสำนักในเมืองน้ำหอมต่างรายงานว่าเซอร์คิโอ รามอสอดีตปราการหลังระดับตำนานของเรอัลมาดริดอาจจะต้องยอมยกธงขาวประกาศ retire จากเกมลูกหนังเนื่องจากปัญหาอาการบาดเจ็บเรื้อรังที่น่อง โดยอดีตแพทย์ประจำทีมชาติฝรั่งเศสได้เผยว่ากล้ามเนื้อของรามอสนั้นไม่เหมือนเดิมหลังจากที่ใช้งานอย่างหนักมาตลอด 19 ปีบนเส้นทางลูกหนังโดยเฉพาะที่บริเวณน่องซึ่งอาจจะทำให้เจ้าตัวต้องจำใจแขวนสตั๊ดก่อนกำหนดเพราะปัญหาเรื้อรังของตัวเอง ดาวเตะวัย 36 ปีครับลงสนามไปให้กับเปแอสเชในฤดูกาลนี้เพียง 5 นัดเท่านั้นนับตั้งแต่ย้ายมาจากเรอัลมาดริดเมื่อช่วงซัมเมอร์ของปีที่ผ่านมา ปิดท้ายกันที่ความเคลื่อนไหวของทัพชบาแก้วทีมฟุตบอลหญิงทีมชาติไทยกันบ้างครับวันนี้ทัพชบาแก้วเตรียมลงแข่งขันฟุตบอลหญิงชิงแชมป์เอเชีย 2022 รอบเพลย์ออฟนัดสุดท้ายซึ่งจะพบกับทีมชาติไต้หวัน โดยเมื่อวานที่ผ่านมาครับอมรรัตน์อุดชัยกองหลังดาวรุ่งของทีมชาติไทยได้เผยว่าแม้สถานการณ์ตอนนี้ทีมชาติไทยจะประสบปัญหาผู้เล่นติดเชื้อโควิดและเกมนี้จะเป็นเกมที่ยากแต่พวกเราจะเก็บชัยชนะให้ได้เพื่อทีมและแฟนบอลชาวไทย โดยนักกีฬาทุกคนที่เหลือพร้อมที่จะสู้และจะทำหน้าที่ให้เต็มที่ ทีมฟุตบอลหญิงทีมชาติไทยครับจะลงสนามเป็นนัดสุดท้ายกับทีมชาติไต้หวันที่สนามดีวายพาทิวสเตเดียมในช่วงบ่ายวันนี้เวลา 15 นาฬิกาตามเวลาในประเทศไทยครับ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe BallHub อัปเดตข่าวสารฟุตบอลทุกวันหลากหลายสาระน่ารู้ต้อง BallHub ที่นี่ที่เดียว